ยินดีกับใบหน่อยใบเพิ่งคลอดลูก <laughs> หยอกค่ะทุกคน เรื่องมันมีอยู่ว่าเมื่อวานใบเกม คุณหมอให้ admit เนี่ย หลังจากที่ป่วยมานานแสนนาน สุดท้ายวันนี้ใบก็เลยได้นอนโรงพยาบาล พอขึ้นห้องมาพี่ๆก็เตรียมชุดมาให้เปลี่ยนเลยค่ะส่วนชุดก็เป็นสีฟ้า น่ารักมากๆเลย อันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศในห้องนะทุกคน ห้องเนี่ยโดน renovate ใหม่ กลิ่นสีกลิ่นอะไรก็คือยังติดอยู่เลยค่ะ ปะเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดกันก่อน ใดๆก็คือห้องน้ำที่นี่สะอาดมากๆทุกคน สวยมากๆเลย และหลังจากใบอยู่ห้องนี้ไปได้สักพัก ก็เกิดเหตุการณ์นี้
ทุกคนเกิดเรื่องแล้ว เราต้องเปลี่ยนห้องกระทันหัน
ใช่ค่ะทุกคนใบต้องเปลี่ยนห้อง เนื่องจากว่ากลิ่นสีแรงมากทำให้ใบตาแสบแล้วก็ปวดหัวหนักมาก แล้วนี่ก็คือห้องใหม่ของเราท่าดา <laughs> เนื่องจากเปลี่ยนห้องกระทันหันแล้วไม่มีห้องสำรองใบก็เลยโดนย้ายมาอยู่ตึกแม่ลูกอ่อนค่ะ ซึ่งตึกนี้นะคะ ทุกห้องก็จะเป็นห้องสำหรับคุณแม่มือใหม่ที่เพิ่งคลอดลูก และนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมในห้องมีป้าย Happy Birthday กับป้าย Welcome น่ารักมุ้งมิ้งสุดๆ แล้ววันนี้เราก็ได้เจ้สุดสวยมาเฝ้าด้วย เอาเป็นว่าคืนนี้ใบก็เป็นคุณแม่มือใหม่ทิปไปก่อน ตื่นมาค่อยว่ากันอีกทีสำหรับวันนี้ราตรีสวัสดิ์ค่ะทุกคน